ตัวอย่าง Pedigree นะครับในข้อ ห้า เขาถามว่าลักษณะที่แรงเงาสีดำนะครับของสัตว์ในภาพเนี่ยถูกควบคุมด้วยยีนในข้อใดนะครับก็จะมียีนเด่นยีนด้อยบนเพศหรือว่าบนออโตโซมหรือว่าโครโมโซมร่างกายนะครับ เราจะสามารถพบโรคนะครับอ่ะพ่อแม่เป็นแต่ลูกกลับไม่เป็น นะครับเออมันต้องเป็นอะไรเนาะ แล้วพอ พ่อแม่เป็นนะครับอันนี้ลูกก็เป็นถูกไหมครับในข้อนี้เนาะ คราวนี้ครับ เราจะต้องดูต่อเนาะว่ามันเป็นโครโมโซมอ่าเป็นยีนเด่นหรือยีนด้อยในข้อนี้นะครับมักจะต้องเป็นยีนเด่นถูกไหมครับมักจะต้องเป็นยีนเด่นที่ก่อโรคเนาะเพราะว่าเราสามารถพบได้ในทุกรุ่นเพราะฉะนั้นเนี่ยข้อนี้จะต้องเป็น A ใหญ่ A เล็กสมมุตินะครับ A ใหญ่ A เล็ก ลูกที่เกิดมาถ้าสองคนนี้เป็น A เล็ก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 เนี่ยเขาก็จะไม่เป็นโรคถูกไหมครับ แล้วหลายคนก็จะอาจจะสงสัยว่าอ้าวพี่แล้วทำไมถึงไม่มี A ใหญ่เลย อ้าว ลูกแต่ละคนเนี่ยนะครับเขาเกิดมาแยกกันถูกไหมครับคราวนี้พอเกิดมาแยกกันแล้วเนี่ย มันก็จะมีโอกาสที่แต่ละคนเป็น A เล็ก A เล็กได้ทั้งหมดก็ได้ถูกไหมครับไม่มีปัญหาอะไรคราวนี้คนนี้จะต้องเป็น A ใหญ่ A เล็กอย่างแน่นอนเพราะว่าคนนี้เขาเป็นโรคเนาะลูกเขาอะนะครับแล้วคนนี้ก็ปกติเพราะฉะนั้นนะครับในข้อนี้ก็เลยต้องตอบ ยีนเด่นบนโครโมโซมร่างกายนะครับที่ก่อโรคเนาะยีนเด่นบนโครโมโซมร่างกาย ตอบข้อ D นะครับ อ่าตอบข้อ D เนาะยีนเด่นบนออโตโซมนะครับก่อโรคเนาะ โอเค